นักขายที่เขาสำเร็จในงานขาย เขาจะคิดใหญ่กว่านักขายธรรมดาทั่วไป สถานการณ์ เช่น นายก ได้คุยกับลูกค้า ผ่านไปสามวัน ลูกค้าได้ไปจองสินค้านั้นกับนายขอ พอนายกรู้เรื่อง ก็รู้สึกไม่พอใจ ได้ไปกล่าวโทษนายขอว่านายขอแย่งลูกค้าของตนไป ทั้งๆที่นายขออยู่เฉยๆ ลูกค้าโทรเข้ามาปรึกษาและเลือกให้เขาเป็นคนได้ดูแลเอง เรื่องนี้สำคัญมาก ถ้าเป็นนักขายที่คิดเล็กเหมือนนายก จะไม่ได้มองเห็นความผิดพลาดของตัวเองเลยแม้แต่น้อย แต่จะกล่าวโทษสิ่งอื่น กล่าวโทษคนโน้น กล่าวโทษคนนี้ ถ้าไปกล่าวโทษคนอยู่อย่างนั้น แน่นอนว่าเขาจะมองไม่เห็นความผิดพลาดตัวเอง และยิ่งไปกว่านั้น แน่นอนอีกว่าเขาจะไม่มีทางที่จะกลับมาปรับปรุงและพัฒนาตัวเอง ถ้าเป็นคนคิดใหญ่เขาจะมองที่ตัวเอง และเอากลับมาคิดว่ามันเกิดอะไรขึ้น เราผิดพลาดตรงไหน เราล้มเหลวตรงไหน เราจะต้องพัฒนาและปรับปรุงอะไร ถึงจะทำให้ลูกค้าคนต่อไป เลือกเรา ไม่ว่าความล้มเหลวอะไรจะเกิดขึ้น ถ้าเป็นคนคิดเล็กจะกล่าวโทษคนอื่นก่อน แต่ถ้าเป็นคนคิดใหญ่ เขาจะมองที่ตัวเอง และรับผิดชอบตัวเองอย่างร้อยเปอร์เซ็นต์ ถ้าหากมันเจ็บปวดมากในเหตุการณ์นั้น คนคิดใหญ่สุดท้ายและท้ายสุดเขาจะคิดว่าลูกค้าพลาดแล้วที่ไม่ได้รับการดูแลจากเรา แล้วปล่อยให้เหตุการณ์นั้นหายไปกับกาลเวลา ปล่อยวางกับเรื่องนั้น แล้วสร้างเรื่องใหม่ให้ดีขึ้น ให้ก้าวหน้าขึ้น ถ้าหากว่านักขายติดกับดักในเรื่องของความคิดเล็กนี้ เรื่องนี้มันเป็นเรื่องสำคัญมาก เมื่อไหร่ที่คุณติดตรงนี้ คุณจะไม่สามารถพัฒนาอะไรต่อไปได้เลย เพราะคุณมองไม่เห็นแม้กระทั่งความผิดพลาดของตัวเอง สำหรับคนคิดใหญ่แล้ว เขาจะเดินไปข้างหน้าอย่างเดียว เขาจะทำทุกวิถีทาง เขาจะคิดทุกวิถีทางว่าวิธีไหน การคิดแบบไหน ถึงจะทำให้เขาก้าวหน้า และถึงจะทำให้เขาไม่มีความกังวลใดๆ เพราะคนที่สำเร็จในงานขาย คนที่เป็น top sales ในงานขายได้อย่างยั่งยืน คนคนนั้นจะต้องมีความสุขกับงานนั้น คนคนนั้นจะต้องสนุกกับงานที่ตัวเองทำ ให้นักขายจำไว้ว่า คนที่คิดเล็ก มีแต่จะทำให้ตัวเองเสีย คนที่คิดใหญ่ มีแต่จะทำให้ตัวเองก้าวหน้า การเป็น top sales ไม่จำเป็นต้องทำตามสูตรใคร เพราะสูตรที่คุณใช้นั่นใช่ที่สุดแล้ว